ในนี้มีคนต้องเจ็บปวดอยู่ทั้งหมดสามคน หนึ่ง ผู้ป่วยโรคเลือด ที่มีโอกาสสุดท้ายในการรักษาคือการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ นี่คือโอกาสเดียวที่เขาเหลืออยู่ หรือว่า สอง พ่อผู้ป่วย ที่ต้องทนเห็นลูกสาวของตัวเองเจ็บปวดอยู่ในทุกๆวัน และ สาม ฉันเอง ผู้เป็นบุคลากรทางการแพทย์ของสภากาชาดไทย ที่ทำงานเกี่ยวกับการให้และรับบริจาคสเต็มเซลล์ งานของฉันทำให้ฉันเห็นทุกอย่างที่เกี่ยวข้อง เช่น ตัวเลขของผู้ประสงค์จะบริจาค หรือตัวเลขผู้รอรับบริจาค เหมือนจะเพียงพอใช่ไหม แต่ทุกวันนี้มีผู้ป่วยเพียง ห้าร้อย คนที่ได้รับการปลูกถ่ายสเต็มเซลล์ เพราะโอกาสการเข้ากันได้ของสเต็มเซลล์ระหว่างผู้ให้และผู้รับ มีแค่หนึ่งในหนึ่งหมื่นเท่านั้นเอง แต่ฉันจะยอมแพ้ไม่ได้ ฉันต้องบอกเล่าเรื่องนี้ออกไปให้คนอื่นๆรู้ให้ได้มากที่สุด ให้ผู้คนได้รู้ว่ามีคนที่รอคอยเขาอยู่ ให้เขาได้รู้ว่าเขาอาจเป็นเพียงคนเดียวที่จะสามารถช่วยชีวิตคนคนหนึ่งได้ เพราะเรารู้ว่ายังมีผู้ประสงค์จะบริจาคสเต็มเซลล์เพื่อต่อชีวิตให้ผู้ที่รอคอยอยู่ เรารู้ว่ายังมีคนที่จะคอยช่วยผลักดันให้ความหวังนี้เป็นจริง มาร่วมเป็นผู้บริจาคสเต็มเซลล์ด้วยกันนะคะ
ภาพครอบครัวที่ฝันถ้าช่วงก่อนป่วยอ่ะคือวาดวาดไว้เยอะเลยค่ะ จะส่งเสียลูกให้ได้เรียนสูงๆตามที่เขาอยากได้เรียน แต่พอเราเกิดโรคขึ้นมาเนี้ยทุกอย่างมันเหมือนพังทลาย ตอนที่เรากลับบ้านไปครั้งแรกอ่ะลูกสาวจำหน้าแม่ไม่ได้นะคะ เพราะตอนนั้นน่ะคือผมไม่มีแล้ว คุณหมอบอกว่ามันสามารถหายขาดได้นะ ก็โดยวิธีการปลูกถ่าย ถ้าไม่มีสเต็มเซลล์ในวันนั้นน่ะมันไม่มีทางที่จะมีเราในวันนี้แน่นอน โรคเรามันรุนแรงมาก คุณหมอบอกว่าถ้าไม่รีบการรักษาเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้ถึง หนึ่ง สอง หรือ สาม เดือน ไม่คิดเลยว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถกลับมากินข้าวกะเพราไก่ฝีมือ คุณพ่อคุณแม่ได้
ถ้าวันหนึ่งอ่ะคุณรู้ว่าเนื้อเยื่อของคุณอ่ะตรงกับผู้ป่วยคนหนึ่งแม้แต่คนเดียวอ่ะมันคือโอกาสที่คุณจะได้ให้ชีวิตคน ซึ่งมันเป็นโอกาสที่มันไม่ได้มันไม่ได้เจอกันง่ายๆอ่ะมันคือความหวังใหม่เลยนะแม่เราอ่ะก็บอกว่าลูกไม่ได้แค่ช่วยเด็กนะลูกช่วยพ่อแม่เขาช่วยครอบครัวเขาให้เขาแบบมีความหวังที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปแล้วก็สเต็มเซลล์ก็ไม่ได้ว่าให้ไปแล้วเราหมดมันคือร่างกายเราผลิตขึ้นมาใหม่
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนชาวไทยนะครับ มาร่วมกันลงทะเบียนเพื่อที่จะเป็นอาสาสมัครบริจาคเซลล์ต้นกำเนิดเม็ดเลือดสำหรับผู้ป่วยโรคเลือดและโรคมะเร็ง เพื่อที่จะให้ผู้ป่วยเหล่านั้นหายขาดจากโรคครับ